สูตรนี้ไปต่อนะครับผมสูตรหลักสิบล่างลาวพัฒนาแม่นๆนะครับ ในงวดที่ผ่านมาผมลงให้ไปทั้งหมด 5 สูตรนะครับ ผลปรากฏว่าเข้าแค่ 2 สูตรแรกนะครับ ผลรางวัลมันออก 43 นะครับ งวดก่อน 45 งวดถัดมาก็ 43 นะมันก็ยากเนาะสำหรับ หลักสิบนะครับที่ใครจะทายถูกนะครับ แต่สูตรทั้งหมดที่ลงให้ 5 สูตรผิดไป 3 สูตรนะครับ3 สูตรสุดท้ายนี่ผิดนะครับ เข้าแค่ 2 สูตรแรกนะครับ เข้าแค่ 2 สูตรแรก สูตรที่ 1 ก็มีเลข 4 สูตรที่ 2 ก็มีเลข 4 ดังนั้น 5 สูตรนะผ่านด่านแค่ 2 สูตรเท่านั้นนะครับ นี่ถ้าลงสูตรเดียวนี่สงสัยจะเลือกไม่ถูกนะครับ เอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับว่า หลักสิบล่างทั้ง 2 สูตรที่เข้า ในงวดนะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ เอาย้อนมาดูวิธีการคำนวณ สูตรที่ 1 กับสูตรที่2นะครับ สูตรที่ 1 นี่หลักร้อยบนบวกกัน 5 ครั้ง บวก 10 บน 2 ครั้ง บวกหน่วยบน 2 ครั้งนะครับ แล้วก็บวก 2 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก 4 บวก 1 สูตรที่2ในหลักร้อยบนบวกกัน 4 ครั้ง บวก 10 บน 2 ครั้ง บวกหน่วยบนนะครับ บวก 10 ล่าง 2 ครั้ง บวก 2 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก 1 บวก 6 เอามาดูตัวเลขงวดใหม่กันเลยนะครับ เอามาดูสูตรที่ 1 ก่อน นำผลรางวัลที่ออกก็คือ 3 3 2 2 4 3 ตั้ง สูตรที่ 1 หลักร้อยบนบวกกัน 5 ครั้ง หลัก 10 บน 2 ครั้ง หลักหน่วยบน 2 ครั้ง แล้วก็บวก 2 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวก 4 บวก 1 นะครับ ดังนั้น 3 5 15 นะครับ แล้วก็ 2 2 4 2 2 4 บวกตรงนี้บวกเลข 2 บวกเลข 2 คงที่เท่ากับ 15 บวก 4 ได้ 19 19 นะบวก 4 ได้ 23 23 24 25 นะ ได้เลข 5 เป็นเลขเด่นเลขแรก สูตร บวก 4 บวก 1 5 บวก 4 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 10 ได้ 0 5 9 0 นะครับ สูตรที่ 1 ได้ 590 นะครับ ไม่รู้จะมาตัวไหนนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดก็คาดว่าจะมีอยู่ใน 3 ตัวนี้นะมาดูสูตรที่ 2 ก่อนครับ สูตรที่ 2 ก็ผลรางวัล 3 3 2 2 4 3 ตั้ง สูตรที่ 2 หลักร้อยบนบวกกัน 4 ครั้งนะครับ หลัก 10 บน 2 ครั้ง หลักหน่วยบน 1 ครั้ง หลัก 10 ล่าง 2 ครั้ง สูตรนี้ บวก 2 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวก 1 บวก 6 นะครับ ดังนั้นเนี่ย3นะครับ บวกกัน 4 ครั้งก็ 3 4 12 นะครับ2บวกกัน2ครั้งได้4และบวกหลักหน่วยเลข2สูตรนี้4 2เป็น8นะครับ แล้วจะบวกเลข2คงที่ เท่ากับ12บวก4ได้16 16นะครับ มาบวกอีก2 18 18บวก8ได้26 26 27 28นะครับ ได้เลข8เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร บวก1บวก6 8บวก1ได้9 9 9บวก6ได้15นะครับ8 9 5นะครับ ได้8ได้9ได้5ตัวเลขนะครับถ้าดูจาก2สูตรนี้จะเหมือนกันกับเลข9กับเลข5นะครับแต่ก็ไม่รู้จะใช่ตัวที่จะมาหรือเปล่าในหลัก10นะครับ ลองมาดู3สูตรที่เหลือหน่อยนะครับเผื่อมันอาจจะกลับมาเข้าต่อนะครับสูตรที่3 3 2 2 4 3สูตรที่3หลักร้อยบน4ครั้งนะครับหน่วยบน2ครั้งแล้วก็หลัก10ล่าง3ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก8นะครับ3 4 12บวก2 2 4บวก3 4 12เท่ากับ12บวก4ได้16 16มาบวกอีก12นะเป็น28ได้เลข8เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร บวก1บวก8 8บวก1ได้9 9บวก8ได้17ได้8 9 7นะครับ มาดูสูตรที่4สูตรที่4ก็เอา3 2 2 4 3ตั้ง สูตรที่4ร้อยบน3ครั้ง10บน2ครั้งหลักหน่วยบน4ครั้งนะครับ แล้วก็ บวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวก3บวก1นะครับ3 3 9 2 2 4 2 4 8บวก4คงที่ นะครับ9บวก4ได้13 13บวก8ได้21 21บวก4 25นะครับได้เลข5เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร บวก3บวก1 5บวก3ก็ได้8 8บวก1ได้9 5 8 9นะครับ5 8 9นะมาดูสูตรสุดท้าย ในสูตรที่5นะครับ ก็เอาผลรางวัล3 2 2 4 3ตั้ง สูตรที่5หลักร้อยบน บวกกัน9ครั้งนะครับ แล้วค่อยบวก2คงที่ บวก2คงที่นะครับเท่ากับ x บวก2บวก1ดังนั้น3 9 27บวกนี่คือบวกเลข2คงที่27 28 29นะครับได้29ได้9ตัวแรกสูตร บวก2บวก1 9บวก2ได้11 1บวก1ได้2 9 1 2นะครับ ได้9ได้1ได้2ถ้าดูจากทั้งหมด5สูตรนะครับ เลข9เนี่ยเยอะกว่าเพื่อนนะครับ มีทุกสูตรนะครับเลข9เนี่ยมีทุกสูตร19นะครับ เด่นนะครับชน ทั้ง5สูตรเลยนะครับเลข9นี่นะครับ แต่จะมาหรือเปล่าก็รอดูในวันพรุ่งนี้ถึงจะรู้คำตอบนะบางครั้งตัวที่ชนมันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับ แต่2สูตรที่เหลือนะครับ ที่มันยังเดินอยู่มันก็มีเลข9กับเลข5นะมันมี2ตัวนะครับ นี่9กับ5นะครับ9กับ5นี่นะครับ เด่นหลัก10เด่นหลัก10ล่างนะครับดังนั้นข้อมูล ผมจะจดเอาเฉพาะสูตรที่เข้านะครับคือ934กับ340 10ล่างมี9 34กับ3 40เอาโทษทีนะครับผมไปจดงวดก่อน ต้องเป็น5 590กับ895นะครับ590กับ895นะครับ ไอ้2ตัวนี้ ลบก่อน ตาลายไปจด ข้ามงวดนะครับ มันจะมีอยู่เดี๋ยวค่อยจดใส่ใหม่นะครับ590กับ895นะครับ2ตัวนี้อยู่ในหลัก10ล่างนะครับ ส่วนหลักหน่วยเดี๋ยวรอก่อนนะครับเพราะว่า ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยหลักหน่วยไม่เข้านะครับหลักหน่วยนี่ไม่เข้า หน่วยล่างในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเห็นไหมครับไม่มีเลยนะ หลักหน่วยมันออก43 นะครับไม่มีแม้แต่ตัวเดียวเลยนะมีลง3สูตรผิดหมดเลยนะครับ หลักหน่วยเนี่ยหลุดหมด เดี๋ยวต้องลงสูตรใหม่ให้นะครับดังนั้นมันไม่ได้เข้าทุกสูตรนะครับ หน่วยล่างหลุดเข้าเฉพาะหลัก10นะหลัก10นี้ผ่านด่านแค่2สูตรเอง เอาก็ต้องรอดูในคลิปต่อไปนะครับยังจะมีสูตรวิ่งล่างใหม่ที่ผมยังไม่ได้ลงอีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคำเตือนนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับสูตรไหนจะเข้าไม่เข้าต้องไปรอดูในวันที่สลากออกถึงจะรู้นะครับ เอาในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ